ค่ะคุณกิติคะแมตช์วันนี้ของตีมี่คุงนั้น อันที่จริงแล้วเรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะนอกจากเพื่อนร่วมทีมจะสามารถปิดคิวฝั่งตรงข้ามไปได้รัวๆแล้ว ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็สามารถไถป้อมต่อไปได้เรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือไงไปไปมากลับกลายเป็นว่าการเงินของทีมสีน้ำเงินกลับตามเขาอย่างนั้นล่ะค่ะจากกระนั้นเลยดิฉันจึงได้ไปสัมภาษณ์ตีมี่คุงมาค่ะ ซึ่งเขาก็บอกมาว่าเหตุที่เกิดขึ้นกับทีมเขานั่นก็คือ มหาเทพยอนนั้นไม่ยอมรวมกลุ่มเลยค่ะ แม้ว่าเพื่อนร่วมทีมจะพยายามบอกให้ยอนมารวมกลุ่มอย่างไร ยอนคุงนั้นก็ยังคงชัดเจนว่าจะยืนหยัดอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะคิดดูว่ารมอย่างตีมี่คุงจะทำอย่างไรดี จะให้ไปซับยอนอย่างเดียวก็ไม่ได้พอไม่ได้ประกบยอนก็เป็นอย่างที่เห็นขณะที่ยอนพยายามจะเปิด Dark Slayer เองตีมี่คุงนั้นด้วยความที่เห็นบน minimap แล้วว่าป่าฝั่งตรงข้ามได้โผล่ขึ้นมาแล้วจึงเตือนยอนเอาว่าอย่างไรก็ดีมันก็สายเกินไป เพราะเทพยอนได้ถูกคีราปิดคิวคาป้อมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยไอ้ย่าคุณกิติคะนาทีนี้ก็คือเพื่อนร่วมทีมทุกคนล้วนท้อกับ carry ทั้งนั้น แต่ไม่เป็นไรค่ะตีมี่คุงจะให้โอกาสเทพยอนดังนั้นตีมี่จึงพยายามจะประกบเทพยอนทว่าก็เป็นอีกครั้งที่เทพยอนนั้นแยกลงไปที่เลนล่าง อันที่จริงตีมี่ก็กะจะตามเทพยอนไปแต่ด้วยความที่เห็นว่าทีมกำลังเปิด fight ตีมี่คุงจึงต้องขึ้นไปให้การสนับสนุนทั้งนอกจากนี้นี่ก็เป็นเวลาที่ใกล้กับ God Slayer จะเกิดแล้วอันที่จริงวีเรสควรจะเป็นคนแยกลงไปทำเลนล่างด้วยซ้ำก็นั่นแหละค่ะด้วยความที่เทพยอนไม่ยอมกลับมารวมกลุ่มสุดท้ายพวกเราก็เลยได้แต่กลุ้มใจ และในที่สุดก็เป็นเวลาที่ God Slayer เกิดเร็ววันนั้นเองเดอะแฟตก็เข้าไปเปิด fight แน่นอนว่านางก็มันตกอยู่ในวงตีนไปตีมี่คุงจึงรีบพุ่งเข้าไป support team fight แล้วซาต้าจึงสามารถปิดคิวซาลิมไปได้แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นทั้งตีมี่และเดอะแฟตก็เอาชีวิตมาทิ้งเอาไว้ใน fight นี้ด้วยการปิดของอเลสเตอร์ไปใช่แล้วค่ะตลอดเวลาที่เกิด fight นั้นเทพยอนทำเพียงยิงศรจากระยะไกลมาร่วมแจม และนอกจากนั้นแล้วเทพยอนก็ทำการได้ป้อมต่อไปเรากับเขาได้สถาปนาตัวเองกลายเป็น offlane ประจำทีมแต่คุณกิติค่ะหากดูที่ minimap แล้วนี่เป็นจังหวะที่ดีที่ควรจะเปิด God Slayer เลยค่ะ นอกจากทีมเราจะเหลือมากกว่าทีมฝั่งตรงข้ามแล้ว wave creep ของทางทีมสีน้ำเงินเองก็ค่อนข้างสูงจนทีมฝั่งตรงข้ามต้องไปเสียเวลาเคลียร์อยู่ แต่ดูเหมือนซาต้าและยอนนั้นจะคิดเห็นต่างจากตีมี่คุง พวกเขาจึงมุ่งที่จะได้ป้อมเท่านั้น และแล้วซาต้าคุงก็เอาชีวิตไปทิ้งโดยพลันและแม้ว่ายอนคุงจะวกกลับมาที่ God Slayer นั้น มันก็สายเกินไปเร็ว เนื่องจากฝั่งตรงข้ามกำลังจะทยอยเกิดมาจนครบถ้วนเห็นเทพยอนเองก็เลือด low สุดท้ายแล้วโอกาสที่จะได้ God Slayer นั้นก็เลยหลุดลอยไป แต่ไม่เป็นไรค่ะตีมี่คุงนั้นยังคงมีความหวังด้วยรู้ดีว่าหลังจากนั้นเขากำลังจะเกิดมาค่ะและใช่แล้วค่ะคุณกิตติคะเมื่อตีมี่คุงเกิดมา เขาก็รีบมุ่งหน้าไปรวมกับเวเรสด้วยรู้ดีว่าทีมของพวกเขานั้นไม่สามารถเสีย God Slayer ตัวนี้กับฝั่งตรงข้ามได้อย่างเด็ดขาดแต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณกิตติคะคุณกิตติสังเกตเห็นอะไรบน minimap ไหมคะใช่แล้วค่ะขณะที่เพื่อนๆรวมตัวกันอยู่นั้น มหาเทพยนต์ก็ยังคงมุ่งมั่นอยู่กับการไปที่เลนล่างของเขาค่ะและแน่นอนว่าในที่สุดแล้วทีมของตีมี่คุงนั้นก็ไม่สามารถลาดเอา God Slayer มาเป็นของตัวเองได้แถมผลกลับกลายเป็นว่า teammate หลายคนได้เอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้นาทีนี้จึงเหลือเพียงซาต้าคุงกับเทพยอนเท่านั้นที่จะต้องปกป้องบ้านใหญ่ แต่ไม่ว่าอย่างไรข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนี้ก็ไม่ได้ทำให้เทพยอนหวั่นไหว หรือเปลี่ยนการตัดสินใจที่จะกลับมารวมกลุ่มเพื่อปกป้องบ้านใหญ่ได้เลยและแน่นอนค่ะคุณกิตติค่ะเหลือแค่ซาต้าปกป้องบ้านคนเดียวในขณะที่ฝั่งตรงข้ามแทบจะยกกันมาทั้งหมู่บ้านนั้นแล้วหลังจากที่พยายามยื้ออยู่นานก็ไม่อาจต้านทานทีมฝั่งตรงข้ามได้ในที่สุดทีมของตีมี่คงจึงเป็นฝ่าย defeat ไปเต็มๆหน้าจอค่ะคุณกิตติคะและแล้วแมตช์นี้ก็จบลงที่ตีมี่คุงนั้นไม่อาจปลงได้ที่ฉันสังเกตพบว่าเขากำหมัดแน่นเลยค่ะคุณกิตติคะแถมตีมี่คุงนั้นยังพยายามจะใช้บัตรป้องกันดาวเท่านั้นที่เขาไม่มีค่ะนั่นจึงหมายความว่าเขาต้องสูญเสียดาวในครั้งนี้ไปเพราะแล้วดิฉันจึงมีโอกาสได้สัมภาษณ์ตีมี่คุงได้มุ่งถามเขาว่ามีอะไรจะบอกกับเทพยอนบ้างไหมเพียงแค่นั้นเองค่ะตีมี่คุงก็เริ่มไม่ออกมาด้วยความคับแค้นใจก่อนจะทิ้งท้ายสั้นๆเอาไว้ว่าเทพนั้นย่อมไม่รวมกลุ่มนะเข้าใจแต่อย่างน้อยช่วยกลับไปกันบ้านใหญ่หน่อยก็ได้นะเทพยอนค่ะคุณกิติคะก็เท่านี้แหละค่ะที่ดิฉันจะรายงาน